โอเคครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็จะเป็นการสรุปนักเตะไอคอน TOTY นะครับรวมไปถึง UTOTY ด้วย แบบสั้นๆ แล้วก็เข้าใจง่ายนะครับว่ามีตัวไหนที่คุ้มค่าบ้างนะครับถ้าเทียบกับแต้มที่เราต้องเสียไปนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไปครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกบริการว่องไวไร้ refund ต้องร้าน Dubblep Shop สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยครับผม โอเค มากันที่ตัวแรกครับ ผมก็จะเริ่มจากทางขวาก่อนแล้วกันนะ ก็เป็นตัวที่ใหม่ที่สุดเนาะเพิ่งเข้ามานะครับ วิดิตครับสายฟรีแลกได้เลยครับ ไม่ต้องคิดเยอะ 300 แต้ม คุ้มค่ามากๆครับ เป็นตัวที่เข้าบอลเร็วมาก เข้าบอลหนักแน่น ชนแบบยับยับเลยตัวนี้แล้วก็ความเร็วได้อัพมาด้วย เพราะว่าร่างตู้เกมเนี่ยมันวิ่งประมาณ 92 นะครับ ตัวนี้วิ่งเนี่ยอยู่ที่ 102 แล้ว แบบยังไม่ได้ train เม็ดเทานะครับ ยังไงก็เล่นได้แบบสบายๆครับ แนะนำก็ไปยืนคู่กับแนวสายซ้อนซะหน่อย พวกฟันไดหรือว่าซาลิบาก็ได้นะครับ เอาไปยืนคู่เนี่ยจะดีมากๆเลย ก็สายฟรีครับไม่ต้องคิดเยอะ 300 แต้มแลกได้เลยครับลิเกลเม่นะครับ ถ้าข้ามได้ก็ข้ามไปก่อนละกัน คือ stat เหมือนมันจะดูดีครับ แต่ว่าพลังงานแค่ 4 ดาวผมคิดว่าข้ามไปก่อน ตัวต่อมาครับก็เป็นยูเซบิโอนะ ตัวนี้ยังไงก็คุ้มค่าที่จะแลกนะครับ ก็เป็นตัวที่ไปกับบอลดี บอลโคตรติดเท้า เวลาเราเล่นท่า skill เนี่ยพลิ้วมากๆครับ เพราะมันตัวเล็กอยู่แล้วเนาะ ก็พลังงาน 5 ดาวครับ ส่วนล่างนี้เนี่ยที่โดนหักออกไปก็คือพลังแฝงเลี้ยงเร็ว แต่เพิ่มเข้ามาเป็น playmaker นะครับ แล้วก็มียิงไกลฟรีคิกเนาะ work rate ก็สูงปานกลางครับ ก็เหมือนเดิมเลย อารมณ์คล้ายๆเดิมแค่แบบโดนตัดเลี้ยงเร็วออกไปนะครับ แต่ว่าเพิ่ม playmaker เข้ามาเนี่ย ถือว่าทดแทนกันได้ไหมผมว่ามันก็ได้อยู่นะครับ มันจะได้เรื่องของการส่งบอลที่ดีขึ้นเนาะ ก็เป็นตัวที่สามารถเป็น playmaker ได้อะถ้าพูดตามตรง ก็สามารถเล่นหน้าคู่ได้เก่งขึ้นเยอะเลยนะครับ ถ้ามี playmaker เนี่ยจะได้สร้างสรรค์เกมได้ด้วยนะครับ ปั้นกองหน้าที่ยืนคู่กันอ่ะ ผมคิดว่า work เลย ก็เป็นหน้าคู่ที่ดีครับ หรือว่าเล่นหน้าเดี่ยวก็ได้ แล้วแต่คุณจะใช้นะครับ ตัวนี้สารพัดประโยชน์ยูเซครับ 1,000 ยังไงก็คุ้มครับ ถ้าคุณเป็นสายฟรีมีแต้มถึงเนี่ย ก็ขาดกองหน้าก็แลกได้ประมาณนั้นเลยเก่งครับ ตัวต่อมาครับเอโต้นะ ตัวนี้ก็ 500 แต้มนะครับ OVR 106 เอาไปเล่นปีกเนี่ย ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบ ผมชอบเอาไปเล่นหน้ามากกว่านะครับ ผมรู้สึกว่ามันคนละ feel เลยกับปีกธรรมชาตินะ พวกอองลี พวกเอ็มบัปเป้ถ้ามันเป็นปีกซ้ายอ่ะ หรือว่าวินิอะไรพวกนี้ครับ ผมคิดว่าทำได้ดีกว่าในตำแหน่งปีกนะครับ ผมชอบที่มันเล่นเป็นกองหน้ามากกว่าเอโต้อะจุดเด่นเลยก็คือมันหาช่องดีนั่นแหละ แล้วก็ปั่นคมครับ เส้นโค้งอยู่ที่ 100 เลยนะครับ ถามว่าแลกได้ไหมสายฟรี 500 ก็แลกได้เช่นกันนะ คุ้มค่าอยู่ครับกับความเก่งที่ได้มานะครับ ตัวนี้ 500 แต้ม ตัวต่อมาครับคาร์ลอสอัลเบโตครับ 1,000สำหรับสายฟรีที่ต้องการแบ็คขวาครับ หรือว่าสุลต่านก็ใช้ได้เลยแบ็คขวาโนหนึ่งเก่งจริงๆ ผมลองเล่นแล้วแบบเก่งมากๆ แตกต่างจากแบ็คขวาคนอื่นแบบคนละเรื่องเลย คือมันหม่งได้ด้วยตัวนี้ครับ สูงนะ มันหม่งได้ครับ โคตรเร็ว จิ้มบอลโคตรดีครับ แล้วก็ไม่ค่อยหลุดตำแหน่งเยอะ ถึง work rate เนี่ยจะเป็นสูงปานกลางใช่ปะแต่ว่าเกมรับก็คือไว้ใจได้ โดยรวมเลยเป็นตัวที่ดีมากๆครับ ครบเครื่องในตำแหน่งแบ็คนะครับ แต่ว่าแลกแพงหน่อยนะ อยู่ที่ 1,000 ครับ ถ้าคุณขาดแบ็คจริงๆเนี่ย คือทีมคุณมีครบทุกอย่างแล้ว และขาดแบ็คเนี่ยก็แลกได้เลย เอาไบโต้ครับ คุ้มค่ากับความเก่งนะครับ โยฮันครับ ตัวนี้ผมก็เพิ่งรีวิวไปสดๆร้อนๆนะครับ ก็คุ้มค่าเช่นเดียวกัน โดยส่วนตัวผมให้เก่งกว่ายูเซนะครับ เพราะว่าครบเครื่องมากกว่า เรื่องแบบพลังแฝงเนี่ยอาจจะเหมือนกันที่มี playmaker นะครับแต่ว่าตัวนี้ work rate สูงต่ำแล้วก็การจ่ายบอลเนี่ยดีกว่าด้วยนะครับแต่ว่ายูเซเนี่ยผมคิดว่าเลี้ยงบอลติดเท้ามากกว่าเวลาเล่นท่าเนี่ยมันดูแบบสับขาหลอกได้เร็วกว่าประมาณนั้นยูเซแต่ว่าตัวนี้ก็โคตรพ่อโคตรแม่เก่งเล่นง่ายกว่า AI เกรียนกว่านะครับสำหรับโยฮันครับนะก็แลกได้เลย 1,000 นะครับก็ลองเลือกเอายูเซกับโยนครับแต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเชียร์โยนครับมากกว่านะครับก็จะประมาณนี้สำหรับ2ตัวนี้นะตัวต่อมาครับซาเนติข้ามได้เลยครับแบบไม่ต้องพูดอะไรเป็นกองกลางที่มีถ้า skill แค่2ดาวเท่านั้นเล่นยากมากๆครับถ้ามันมาเป็นแบ็คขวาเนี่ยยังจะพอพิจารณานะแต่มาเป็น CM ก็คือจบเลยนะตัวนี้ตัวต่อมาก็เป็นเจอราร์ดครับก็เฉพาะแฟนลิเวอร์พูลอย่างเดียวเจอราร์ดตัวนี้ครับถ้าถามว่าเล่นได้ไหมมันก็พอเล่นได้แหละแต่คุณต้องแบบชอบจริงๆนะเพราะตัวมันค่อนข้างที่จะทื่อครับเจอราร์ดแล้วก็มีกองกลางเนี่ยที่เป็น CAM นะครับหรือว่ากลางรุกเนี่ยที่ดีกว่าเจอราร์ดอ่ะมีเยอะมากๆหลายตัวเลยในตลาดไม่ว่าจะพวกแบบแฮมซิกโซคราเตสอ่ะไปซื้อพวกนั้นดีกว่าเจอราร์ดเยอะเลยครับถ้าคุณไม่ใช่แฟนลิเวอร์พูลก็ข้ามได้ครับสำหรับตัวนี้เนาะตัวต่อมาครับก็เป็นดิดิเย่ด็อกบาตัวนี้500แต้มครับคุ้มค่าไหมก็เล่นยากนิดนึงนะคือมันไม่ค่อยเร็วหนึ่งเลยแต่ว่ามันแข็งดีมงดีครับแล้วก็ work rate เนี่ยผมไม่ชอบที่มันเป็นสูงๆครับคือมันลงต่ำแล้วเวลามันจะวิ่งเติมเนี่ยบางทีมันวิ่งไปไม่ทันคือมันไม่ได้เร็วขนาดนั้นที่แบบค่าพลังมันให้มาเนี่ยในเกมมันดูแบบค่อนข้างที่จะเทอะทะนิดนึงแล้วก็ช้าอารมณ์คล้ายๆแบบฮาเลนแต่ว่าฮาเลนเร็วกว่าซึ่งตัวนี้มันก็ส่งบอลดีกว่าฮาเลนแล้วก็ยิงเนี่ยผมคิดว่ามันก็คมกว่าฮาเลนนิดหน่อยนะแต่ว่าขึ้นชื่อว่า FCMobile ครับเกม FC เนี่ยนักเตะที่มันเร็วอ่ะมันได้เปรียบอยู่แล้วประมาณนี้ครับ500แต้มเนี่ยผมคิดว่าไม่ค่อยน่าเล่นนะสำหรับล็อกบาร์นะครับตัวต่อมาก็จะเป็นเปอร์ตีครับตัวนี้ก็500แต้มเช่นเดียวกันเก่งเลยแลกได้เลยครับถ้าคุณใช้ CDM คู่สามารถยืนได้เลยครับแบบสบายๆเพราะว่าข้อเสียเนี่ยคือมันอาจจะไม่ค่อยยืนแบบคุมตำแหน่งเยอะนี่ครับ work rate สูงๆด้วยนะบางทีมันชอบแบบวิ่งผ่านน่ะมันหลุดตำแหน่งบ่อยครับก็แนะนำเป็นยืนคู่แล้วกันนะแต่ว่าโดยรวมผมคิดว่าคุ้มเก่งครับจิ้มบอลดีจิ้มบอลแม่นนะครับสำหรับเปิดตี500ก็ไม่ได้แพงเกินไปตัวต่อมาครับแกเรเบลตัวนี้ก็เก่งเลยเช่นเดียวกัน 1,000 แต้มครับใครขาดปีกขวาก็แลกได้เลยครับเป็นปีกที่มงบอลสู้กับเซนเตอร์ได้แบบโคตรเวอร์อ่ะคือกองหลังอ่ะมงสู้แทบจะไม่ได้เลยเว้ยอันนี้ก็คือแบบความโกงของแกเรเบลนะครับเปิดให้มันได้มงแน่นอนครับเรื่องความแข็งก็ถามว่าแข็งไหมเพราะในเกมมันตัวใหญ่ด้วยนะครับก็แข็งอยู่พอเบียดชนได้อยู่นะครับส่วนเรื่องความพิ้วเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วว่าอาจจะไม่ได้พิ้วมากนะครับเพราะมันเกี่ยวกับเรื่องแบบสรีระในเกมด้วยแกเรเบลมันตัวสูงนะครับแต่ว่าเรื่องอย่างอื่นดีหมดเวลาปั่นเนี่ยไว้ใจได้เลยยกเว้นเท้าขวานะครับอาจจะไม่ได้ดีมากถึงมันจะอัปเกรดมาให้แล้วเนี่ยจากเท้าขวา3เป็นเท้าขวา4นะครับแต่ก็เวลายิงเนี่ยยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะแต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคครับ 1,000 เป็นปีกที่เก่งเลยอันดับท็อปๆแน่นอนสำหรับปีกขวาครับแกเรเบล 1,000 แต้มผมคิดว่าคุ้มค่าครับก็ไม่ได้แพงเกินไปเนาะบุฟฟอนครับ 750 แต้มครับสำหรับตัวนี้ก็มีคนถามเยอะเหมือนกันว่ามันเหนียวไหมครับมันยังเซฟไหมครับที่ผมไปเจอมาเนี่ยแล้วก็ไปลองมาครับผมว่ามันก็เหนียวนะแต่ว่าบางคนบอกว่าอะไรนะมันแบบเอออยู่ใช่ป่ะช่วงนี้ซึ่งผมว่าถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นครับถ้า AI มันเออจริงเนี่ยเดี๋ยวมันก็ปรับให้มันดีขึ้นเองสำหรับเกมเนาะเพราะว่ามันเป็นโกที่แบบตัว top ๆอยู่แล้ว OVR 107 ครับราคาพลังข้างในโคตรเวอร์ปฏิกิริยาเนี่ยก็119 ไปแล้วนะการพุ่งตัวเนี่ย126 เลยคือโกงแน่นอนสำหรับบุฟฟอนเนาะแล้วก็แลกไม่ถึงพันด้วยอันนี้ก็คือข้อดีมาแค่750อ่ะผมคิดว่าคุ้มมากบุฟฟอนนะครับแลกได้เลยชวายครับตัวต่อมาตัวนี้ก็คุ้มเช่นเดียวกันสายฟรีควรแลกครับอันนี้ก็คือคุ้มค่ามากๆ300 แต้มนะครับกับค่าพลังข้างในเนี่ยก็เห็นได้ว่าแบบเป็น box to box ที่ดีทำได้ทุกอย่างวิ่งไล่บอลได้ครับพลังงานเยอะถ้า skill ก็ดีครับอยู่ที่4ดาวเนาะแถมมี playmaker ให้ด้วยส่งไกลยิงไกลนะครับ work rate ก็สูงสูงก็ใครที่กำลังหา box to box เป็นกองกลางสายพลังงานที่สามารถเล่นได้ทั้งเกมรับเกมรุกนะครับก็แลกได้เป็นตัวที่คุ้มค่าครับสมควรแลก300 แต้มก็ไม่ได้แพงเกินไปตัวต่อมาครับลาอูลกอนซาเลสตัวนี้ก็เป็นกองหน้าที่ทำได้ทุกอย่างครับ300 แต้มเนี่ยถ้าใครขาดกองหน้าเนี่ยก็แลกได้นะคือมันอาจจะไม่ได้หวือหวาเหมือนกับกองหน้าตัวอื่นครับแต่ว่าโดยรวมคือเป็นกองหน้าที่แบบมีประสิทธิภาพใช้งานได้ดีแต่อาจจะไม่ได้โดดเด่นประมาณนั้นเลยครับลาอูลนะครับ300 แต้มก็แลกได้ครับดูดีดูเด่นนะครับตัวต่อมาเนี่ยก็เป็นซาบอต้านะครับ 1,000 แต้มนะครับถามว่าคุ้มไหมน่าเสียดายที่ OVR เนี่ยมันมาแค่106นะมันควรจะมาเท่ากับคาร์ลอสอัลเบโตนะในความคิดผมนะครับมันควรจะเป็น107แต่เรื่องความเก่งเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันเก่งจริงนะครับ2เท้าแล้วก็โยกได้ด้วยเป็นแบ็คขวานะครับก็คือแลกตัวเดียวเล่นได้ทั้ง2ฝั่งเลยนะก็สารพัดประโยชน์นะครับกับค่าพลังงานก็ดี4ดาวครึ่งแล้วก็เล่นท่าได้ด้วยเป็นแบ็คแค่ไม่กี่คนนะครับที่สามารถเล่นท่าได้เนาะแล้วก็มีจิ้มบอลให้ด้วยครับโดยรวมเลยก็เป็นตัวที่ดีครับวิ่งเร็วแล้วก็ไม่ค่อยรู้ตำแหน่งถึง work rate จะเป็นสูงปานกลางนะครับก็เก่งเลยเป็นแบ็คซ้ายอันดับ top เผลอๆก็เป็นแบ็คซ้ายอันดับ1เลยตอนนี้ซาบอต้าครับผมคิดว่าแน่นมากถึง work rate จะเป็นสูงปานกลางนะครับแลก 1,000 แอบแพงไปนิดนึงคือ OVR มันน้อยอ่ะแค่106เองนะครับแต่โดยรวมก็ยังแลกได้อยู่ครับตัวต่อมาครับการินชาแลก500แต้มนะ OVR 106 ตัวนี้จุดเด่นเลยก็คือมันคล่องมากแล้วมันก็ปั่นคมครับยิงธรรมดาก็คมเท้าขวานะแต่ว่าเท้าซ้ายเนี่ยถามว่าพอหวังได้ไหมมันก็แบบประสิทธิภาพมันสู้เท้าขวาไม่ได้อยู่แล้วและยิ่งมันเป็นตำแหน่งปีกขวาด้วยเนี่ยก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้มันไม่ค่อยน่าเล่นสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็เรื่องความบางด้วยแน่นอนอยู่แล้วว่าตัวเล็กเนี่ยยังไงก็ต้องบางบางเฉียบเลยโดนสะกิดนิดนึงก็คือปลิวครับโดยรวมแล้วผมคิดว่ายังไม่ค่อยน่าเล่นนะครับมีปีกขวาที่แบบเป็นเท้าซ้ายอ่ะไปเล่นไอตัวพวกนั้นอ่ะมันจะสนุกมากกว่าครับเวลาเราตัดเข้าในไปยิงเนี่ยมันจะทำได้ดีกว่าด้วยนะครับก็500แต้มผมคิดว่าข้ามได้ก็ข้ามนะสำหรับการินชานะครับส่วนตัวต่อมาก็จะเป็นมาลดินี่นะ 1,500 แต้มครับถ้าสายฟรีก็ข้ามได้เลยแบบไม่ต้องคิดเยอะเพราะว่ามันแลกแพงมากแต่ถ้าคุณเป็นสุลต่านก็สามารถแลกได้นะครับเพราะว่ามันเก่งจริงส่วนตัวต่อมาครับก็จะเป็นมัทธิวส750 แต้มนะครับ OVR เยอะด้วยอยู่ที่107นะก็เป็น OVR ที่เยอะที่สุดแล้วตำแหน่งเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งเดียวกับชวายสไตรเกอร์นะถามว่ามันแบบทรงๆเดียวกันไหมแน่นอนอยู่แล้วว่าไม่นะครับ มาทิอุสเนี่ยมันตัวเล็กแล้วก็ไล่บอลดีกว่า คือเป็นตัวที่น่ารำคาญอ่ะแล้วก็ครบเครื่องด้วยครับ เป็น CM ที่ทำได้ทุกอย่างแล้วก็วิ่งเป็นม้าเลย ในเกมเนี่ยมันวิ่งเยอะจริงๆ วิ่งขึ้นวิ่งลงอ่ะเป็นตัวที่ดีครับถ้าคุณขาดกองกลางเนาะแต่ว่าแนะนำเอาไปยืนคู่กับกองกลางตัวสูงๆสักหนึ่งตัวก็ได้ครับเพราะตัวนี้มันค่อนข้างเตี้ยนะครับเวลาแบบเรื่องลูกโหม่งเนี่ยก็อาจจะมีปัญหานิดหน่อยสำหรับมาทิอุสเนาะก็750แต้มถามว่าแพงไปไหมผมคิดว่าก็ไม่ได้แพงมากเพราะมัน OVR เยอะมากเลยไงมันอยู่ที่107ครับผมคิดว่าคุ้มค่าอยู่ที่จะแลกนะครับตัวต่อมาครับก็เป็นมาการเลเล่ครับ300แต้มสายฟรีแลกได้เลยถ้าขาด CDM นะครับมันคือกองเต้แบบอัปเกรดสามารถยืน CDM ตัวเดียวได้ในแผน 4-3-3 ครับดีเลยมาการเลเล่ครับมันไม่ค่อยหลุดตำแหน่งด้วยตัวต่อมาก็จะเป็นเดซายี่ครับสายฟรีก็แลกได้เลยเช่นเดียวกันก็จะมีคำถามว่าเดซายี่หรือว่าวิดิตครับส่วนตัวผมให้วิดิตนะครับผมคิดว่าวิดิตมันเข้าบอลแน่นมากกว่าแล้วมันก็ตัวสูงด้วยครับสูง190เดซายี่เนี่ยมันสูงประมาณเท่าไหร่185ครับก็ต่างกันต้อง5เซนเยอะนะครับในเกมเนี่ยผมคิดว่ามันมีผลนะครับส่วนตัวต่อมาก็จะเป็นริวัลโดนะครับ 1,000 แต้มคุ้มไหมตัวนี้ส่วนตัวผมให้แพงไปหน่อย 1,000 แต้มครับสายฟรีข้ามได้ก็ข้ามนะเพราะว่ามัน OVR แค่106 เองครับถ้า 1,000 แต้มเนี่ยอยากได้ตัวบราซิลจริงๆเนี่ยไปแลกได้ทางซ้ายครับโรนัลดินโญ่ตัวนี้คุ้มกว่าแน่นอนนะครับ 1,000 แต้ม OVR 107 ครับเก่งมากๆเป็นนักเตะที่เราไม่ต้องเล่นท่า skill ก็สามารถหลบได้แบบอัตโนมัตินั่นแหละคือความเก่งนะครับมันพิ้วจริงๆแล้วมันก็เล่นท่าสนุกมากๆครับก็ใช้งานได้เลยสำหรับโรนัลดินโญ่นะครับคุ้มครับ 1,000 แต้มแลกได้ริวัลเนี่ยไม่คุ้มนะครับส่วนตัวต่อมาก็จะเป็นเบคแฮมก่อนแล้วกัน 1,000 แต้มนะครับก็คุ้มไหมตัวนี้เก่งเลยเป็น CM ที่แบบเก่งจริงๆในเมเนก็เก่งมากครับใน Head to Head ก็เก่งพลังงานเยอะด้วยวิ่งได้จบเกมครับแล้วก็สามารถไล่บอลได้ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะอัพค่าพลังมาเกี่ยวกับการ tackle ครับอยู่ที่100แล้วก็มีความแข็งด้วยนะครับก็เป็นตัวที่ครบเครื่องอีก1ตัวครับจ่ายบอลดีระดับเดบอยเลยครับเบคแฮม 1,000 แต้มแพงเกินไปไหมส่วนตัวผมคิดว่ามันแพงไปนิดนึงแต่ว่ายังอยู่ในระดับที่โอเคคือมันคุ้มค่ากับความเก่งที่ได้มานะครับผมคิดว่าใช้ได้อยู่ 1,000 แต้มเนี่ยก็ไม่ได้แย่เกินไปประมาณนั้นตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตูรามนะครับ750แต้มแลกได้เลยครับเก่งโคตรๆแนะนำเอาไปยืนแบ็คขวามากกว่าแล้วกันนะครับผมคิดว่าแบ็คขวาเนี่ยมันสามารถแสดงศักยภาพได้ดีกว่าเพราะมันเร็วแล้วมันก็เข้าบอลโคตรดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมัน work rate ปานกลางสูงครับก็คือไม่หลุดตำแหน่งเลยแถมมีพลังแฝงจิ้มบอลด้วยเล่นเกมรับได้แบบสบายๆครับใครที่แบบเป็นปีกซ้ายฝั่งตรงข้ามอ่ะมาชนกับปีกขวาตูรามการ์ดนี้นะครับผ่านยากโคตรๆแต่ถ้าบางคนแลกไปเล่นเซนเตอร์ก็เล่นได้เช่นกันเนาะแต่ว่าก็หาแบบเซนเตอร์แบ็กที่เป็นตัวสูงๆเนี่ยมายืนคู่มันด้วยก็จะ work มากๆเลยครับ750แต้มไม่ได้แพงเกินไปเก่งคุ้มค่ากับแต้มที่แลกไปนะครับตูรามตัวนี้โอเคครับผมจะสรุปอีกหนึ่งรอบนะครับวิดิตตัวแรกของเราแลกได้เลยครับสายฟรีดีมากๆลิเกลเม่ยังไม่ค่อยน่าแลกครับยูเซแลกได้เลยครับเอโต้ก็แลกได้เลยคุ้มค่ากับแต้มนะครับคาร์ลอสอาเบโต้ก็แลกได้เลยโยนครับก็สามารถแลกได้เลยครับซาเนติข้ามไปก่อนครับไม่น่าแลกเจอราดผมคิดว่ามันเฉพาะทางเกินไปถ้าคุณไม่ใช่แฟนลิเวอร์พูลก็ข้ามไปก่อนครับดิดิเย่ด็อกบาร์ครับ500แต้มตัวนี้ไม่น่าแลกครับข้ามได้ก็ข้ามไปก่อนตัวต่อมาก็จะเป็นเปอร์ตีครับ500แต้มตัวนี้เก่งเลยคุ้มค่ากับแต้มที่แลกนะครับแกเรเบลก็ควรแลกครับบุฟฟอนก็ควรแลกชวายควรแลกมากๆใส่ฟรีเนี่ยแลกได้เลย ลาอูนก็โอเคครับ คือมันไม่ได้แย่ครับ สามารถแลกได้เช่นกัน คุ้มค่าอยู่ครับ 300 แต้ม ซาบอต้าก็แลกได้เลยครับ ถึง OVR จะไม่ถึง 107 แต่ว่าก็เก่งนะครับ การินชาเนี่ยข้ามได้ก็ข้ามไปก่อนครับ ผมมองว่ายังไม่ค่อยน่าแลกนะ มาดินี่ครับ สายฟรีข้ามไปก่อน แต่ถ้าเป็นสุลต่านก็แลกได้ มาทิอุสครับ อันนี้น่าแลกครับ750เก่งเลยครับ มากาเลเล่สายฟรีก็แลกได้ครับ 300 แต้มเก่งเลย เดซายี่ก็แลกได้เช่นกัน เก่งเลยครับรีวาลครับ ผมมองว่าข้ามได้ก็ข้ามไปก่อน ยังไม่ค่อยน่าแลกนะครับ เบคแฮมตัวนี้แลกได้ ถึง OVR จะแค่ 106 แต่ว่ามันคุ้มค่ากับแต้มที่เสียไป ตัวต่อมาก็จะเป็นโรนัลดินโญ่ครับ 1,000 ตัวนี้ก็โคตรเก่ง สามารถแลกได้เลยครับ ตูรามตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้ก็คุ้มค่าอีกเช่นกัน 750 สามารถแลกได้เลย โอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับไอคอน TOTY ครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่ UTOTY มาต่อกันที่ UTOTY นะครับ ก็จะเป็นนักเตะ 11 ตัวจริงใช่ไหม คนที่ 12 เนี่ยยังไม่มานะครับ ตัวแรกของเราโคพาเมอร์ครับ ถ้าคุณไม่ใช่แฟนเชลซีเนี่ยข้ามได้ก็ข้ามไปก่อนนะ ส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น ก็คือเก่งแหละ แต่แบบไม่ได้เก่งเวอร์อ่ะ คือไม่ได้เก่งกับที่สมควรจะแลก 500 แต้มเลยสำหรับผมนะครับ ผมคิดว่าข้ามไปก่อน ตัวต่อมาครับมาร์ติเนส ตัวนี้รอแลกฟรีดีกว่า ถ้าคุณอยากเล่นนะครับ ก็ไม่ต้องแลกนะครับ 500 แต้มส่วนตัวต่อมาเนี่ยกีมาโดครับ ตัวนี้ผมก็ใช้งานอยู่ 500 แต้มถามว่าดีไหม ถ้าคุณต้องการแบ็คสายเกมรุกนะครับ เติมเกมรุกบ่อยๆ เปิดบอลแม่นๆครับ ก็คุ้มมากที่คุณจะแลกครับ แต่ถ้าคุณแบบอยากได้สายเกมรับนะ ก็ข้ามไปก่อนประมาณนั้น คือมันเฉพาะทางสำหรับคนที่ต้องการแบ็คบุกนะครับ ถึงจะคุ้มค่าสำหรับตัวนี้ ตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นซาลิบานะครับ 800 แต้มตัวนี้แลกได้เลย แบบไม่ต้องคิดเยอะครับ เก่ง AI ก็ยังเกรียนเหมือนเดิม แต่ว่าตัวนี้กับ 300 แต้มเนี่ยเอาตัวไหนดี ผมคิดว่าถ้าสายฟรีเนี่ยไปแลกตัว 300 แต้มก็ได้ มันก็ไม่ได้ห่างอะไรกันเยอะขนาดนั้น อีกหนึ่งอย่างเลยก็คือ ถ้าคุณแลกซาลิบาร่าง TY ร่างเล็กเนี่ย คุณแลกแค่ 300 แต้มเท่านั้น คุณจะเหลืออีก 500 แต้มครับ สามารถไปแลกตัวอื่นได้ ไปแลกตำนานเก่งๆยังได้เลย แต่ถ้าคุณเป็นสุลต่านมีแต้มเยอะก็แลกได้เช่นกันนะ ซาลิบาร่างนี้ครับ 800 แต้ม ส่วนตัวต่อมาครับก็จะเป็นคาบาฮาว 500 แต้ม ตัวนี้ก็ EA เหลี่ยมนะครับ เพราะว่าร่างเก่าเนี่ยมัน 600 แต้มใช่ไหมร่างนี้ 500 ก็แลกได้เช่นกัน ผมคิดว่ามันไม่ค่อยหวือหวาอะไร แต่ว่าใช้งานได้ดีครับ ตามมาตรฐานแบ็คขวา เก่งครับ คาบาฮาว คุ้มค่าด้วย 500 แต้มนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นจูดเบลลิงแฮม 1,000 แต้มครับ ถามว่าเก่งไหม เก่งแหละ ถ้าคุณแต้มเยอะก็แลกได้ครับ แต่ว่าถ้าคุณเป็นสายฟรีเนี่ยแนะนำไปแลกชวายแล้วกัน ชวายแค่ 300 ครับ มันไม่ได้ห่างกับจูดเยอะ จูดเนี่ยจะวิ่งเร็วกว่า แล้วก็ดูแบบคล่องแคล่วมากกว่า ส่วนชวายเนี่ยมันจะแบบดูอืดๆหน่อย แล้วก็วิ่งไม่ค่อยเร็วครับ แต่ว่าเรื่องการส่งบอล การยิงเนี่ย แล้วก็การไล่บอลครับ การเป็น box to box ก็ทำได้ดีแบบพอๆกันทั้งคู่เลย ต่างกันที่ความเร็วครับสำหรับ 2 ตัวนี้เนาะ 1,000 แต้มครับ ผมคิดว่ามันก็โอเคอยู่แหละ แต่ถ้าคุณเป็นสายฟรีก็แนะนำชวาย 300 มากกว่า ประมาณนี้ ตัวต่อมาก็จะเป็นเอ็มบัปเป้ครับ OVR 106 แลก 1,000 แต้มครับ ตัวนี้ผมก็คิดว่าคุ้มค่านะ สามารถแลกได้เลยครับ มันเป็นคนที่เร็วมากๆ แล้วก็แข็งนะในเกมเนี่ย ความแข็งถึงจะให้มาแค่ 96 แต่ว่าไปเล่นในเกมแข็งกว่านี้เยอะครับ พูดตามตรง ก็ถามว่า 1,000 แต้มเนี่ยแลกเป้ครับ เอาไปแลกโยนครับ หรือว่าแลกยูเซมันไม่ดีกว่าหรอ ดีกว่าครับ ผมก็เห็นด้วยนะ ที่แบบ 1,000 แต้มอ่ะเอาไปแลกยูเซหรือว่าเอาไปแลกโยนครับอ่ะดีกว่า แต่บางคนก็ชอบเป้ไงใครที่ชอบเป้ก็แลกได้เช่นเดียวกันครับผมคิดว่ามันก็ไม่ได้แพงเกินไป 1,000 แต้มครับได้เอ็มบัปเป้เลยนะส่วนตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นฟันไดเนี่ยก็แลกได้เลยแบบไม่ต้องคิดเยอะโคตรเก่งแน่นอนอยู่แล้วซาร่าตัวนี้เป็นปีกขวาที่เก่งโคตรๆผมลองแล้วว้าวมากๆครับตัวนี้ก็คุ้มค่า 1,000 ครับแลกได้เลยปั่นซ้ายเนี่ยปั่นทีเป็นเข้าแน่นอนส่วนตัวต่อมาก็จะเป็นวินิซิอุสนะครับ 1,500 แต้มตัวนี้ผมคิดว่าสายฟรีข้ามได้ก็ข้ามครับแพงไป 1,500 นะครับแต่เรื่องความเก่งอันนี้ก็ต้องยอมรับแหละข้อเสียก็คือบางครับส่วนตัวต่อมาก็คือโรดี้นะครับ 1,000 แต้มตัวนี้ก็เก่งเช่นเดียวกันผมก็ใช้งานอยู่นะครับเป็นตัวที่ดักบอลดีมากแล้วก็แบบเราทำเกมรุกอยู่เงี้ยแล้วเราเสียบอลอะโรดี้มันตามมาซ้อนให้ดีมากๆคือแบบมันเข้าบอลเร็วประมาณนั้นเลย 1,000 แต้มครับสายฟรีถ้าคุณขาด CDM แค่ตัวเดียวเนี่ยและเจ้าตัวนี้ดีไหมดีครับใช้ได้เลยโรดี้ครับก็จะประมาณนี้แล้วนะสรุปแบบสั้นๆเลยนะครับพาเมอร์ถ้าคุณไม่ใช่แฟนเชลซีก็ข้ามไปก่อนมาร์ติเนสถ้าอยากเล่นก็รอแลกฟรีครับกีมาโดถ้าคุณชอบแบ็กบุกก็แลกได้เลยซาลิบาครับสายฟรีแนะนำแลก300มากกว่าเพราะว่ามันก็ไม่ได้ห่างอะไรกันเยอะแยะคาบาฮาวครับตัวนี้แลกได้เลยครับ500ก็ไม่ได้แพงเกินไปแถมถูกกว่าร่าง TY ด้วยจูดเบลลิงแฮมครับถ้าสายฟรีผมแนะนำชวายในราคาที่ถูกกว่าแต่ถ้าคุณอยากเล่นก็แลกได้เอ็มบัปเป้ครับ 1,000 ตัวนี้ก็แลกได้เช่นเดียวกันถ้าคุณไม่อยากเล่นโยนครับหรือว่า UC นะตัวต่อมาฟานได 1,000 แต้มครับคุณไม่ต้องคิดเยอะแลกได้เลยครับเก่งโคตรๆซาร่าก็เช่นเดียวกันตัวลิเวอร์พูลเนี่ย2ตัวนี้เก่งมากๆครับแลกได้เลยวินิสายฟรีให้ข้ามไปก่อนแพงเกินไป 1,500 นะครับแต่ถ้าเป็นสุลต่านก็แลกได้โรดี้ครับ 1,000 คุ้มค่านะครับผมคิดว่ามันเก่งมากๆเป็นตัวที่ดักบอลโคตรดีครับสายฟรีก็แลกได้นะถ้าคุณแต้มถึงครับแต่ถ้าแต้มไม่ถึงก็แนะนำเป็นพวกมาการเลเล่นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละส่วนใครที่มีความคิดเห็นแตกต่างจากผมยังไงก็สามารถมาแชร์กันได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมก็เปิดรับทุกความคิดเห็นอยู่แล้วแค่อย่าใช้คำหยาบแล้วก็อย่าด่ากันก็พอโอเคสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ